สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับผม วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศฝายน้ำล้นนะครับผม ก็น้ำเริ่มลงเยอะแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผม ลดลงเยอะเลย ก่อนหน้านี้ก็ท่วมนะครับผมท่วมเหล็กตัวนี้เลยนะครับผม เหล็กตัวนี้น้ำจะท่วมหมดเลยนะครับ ประมาณ2วันที่แล้วนะครับผม น้ำจะท่วมหมดเลยนะแต่ตอนนี้ก็ลดลงแล้วนะครับผมถือว่าโชคดีไปนะครับผม ฝนไม่มาต่อเนื่องนะครับผมเลยน้ำเลยลดลงนะครับ เป็นบรรยากาศของอำเภอบัวเชดนะครับผมเป็นบึงบัวเชดนะครับผมเป็นจุด ฝายน้ำล้นตรงนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผม บรรยากาศฝายน้ำล้นนะครับ รู้สึกว่าปลาเริ่มลงเยอะเลยนะครับผม ตอนแรกก็ปิดทางลงไว้นะครับผม ประมาณ2วันไม่ให้ลงเลยนะครับผมเพราะว่ามันอันตรายนะครับแต่วันนี้รถสามารถเดินผ่านได้แล้วนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม ปลาทั้งวิ่งขึ้นวิ่งลงเลยนะครับ เนี่ยปลากระโดดขึ้นเลยนะครับผม ปลาเยอะนะครับผม เนี่ยนะครับผมปลาสังเกตดูเลยว่าปลาจะขึ้นเลยนะครับผม นะฮะ ปลาจะกระโดดขึ้นเยอะเลย นี่นะครับผม ก็ ชาวบ้านเขาก็จะหาเรื่อยๆแล้วครับผมแต่วันนี้รู้สึกว่าจะเงียบนะครับผม เพราะว่าน้ำเพิ่งลดไปนะครับ นี่นะครับผม ก็พาชมฝายน้ำล้นนะครับวันนี้คลิป DIY ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ ชมบรรยากาศน้ำไปก่อนนะครับผม นี่นะครับผม ก็บรรยากาศดีครับผมเพราะว่าน้ำเริ่มลดลงบรรยากาศก็เริ่ม ดีนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับรถก็สามารถลงได้เลยนะครับตัวนี้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม เพราะว่าสามารถวิ่งได้นะครับผมนะครับ ผม นี่นะครับ นี่นะครับเป็นจุดที่ ชาวบ้านใส่โต่งนะครับผมบริเวณฝั่งนี้นะครับผม ก็เป็นจุดขึ้นมาจาก ฝายน้ำล้นข้างบนนะครับผม นี่นะครับผม นี่เป็นโต่งนะครับผมยาวมากเลยนะครับผม ปลาเยอะมากเลยนะครับ จุดตรงนี้นะครับผมปลาจะลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมฝั่งโน้นกันนะครับผม เป็นจุดที่ปลากระโดดนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับผม ฝายน้ำล้นที่ข้างบนโน้นก็จะมาลงตรงนี้นะครับผม ก็บริเวณตรงนี้ก็มีการจับปลากันนะครับผม เป็นจุดที่ ถือว่าปลาเยอะเลยนะครับผม ตรงนี้ นี่นะครับผม ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ รู้สึกว่าปลาก็เข้าเยอะนะครับผม นี่ นะครับผม พื้นที่ ต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มหักไปหมดแล้วนะครับผม นะครับผม นี่นะครับตัวที่ดักปลานะครับผม เนี่ยตัวนี้จะยาวมากเลยนะครับผมถึงนู่นเลยนะครับ นี่นะครับผมปลาก็ เริ่มได้นะครับผม เริ่มลงแล้วเนี่ยนะครับผมมีทั้งหอยเชอรี่ด้วยนะครับผม